ใครจะถามว่าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ปณิพพานได้หรือ ก็จะขอตอบว่าถ้าจิตใจเราไปตั้งไว้ที่นิพพานโดยเฉพาะ นั่นก็แสดงว่าจิตเราห่างจากร่างกายไปหน่อยแล้วห่างไปทุกวัน เพราะการไปนิพพานในจิตใจมันมีอย่างเดียวคือจิตใจไม่ห่วงร่างกายท่านเองสังขารุเปกขาญาณ เรียกว่าญาณเป็นเครื่องวางเฉยในร่างกาย ฉะนั้นเวลาทุกๆวันแล้วก็วางเฉยในร่างกายวันละเล็กวันละน้อยวันละ 2-3 นาทีบ้าง5 นาทีบ้าง10 นาทีบ้างทำอย่างนี้ทุกวัน กำลังใจประเภทนี้จะสะสมตัวเอง และมีกำลังใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่พอเวลาป่วยจะตายจริงๆเวลานั้นกำลังสังขารุเปกขาญาณจะเข้าครอบงำทันที คือจิตจะวางเฉยในร่างกายทั้งหมด จะมีความรู้สึกสบายไม่ห่วงใยร่างกาย ไม่ห่วงใยทรัพย์สินจิตเป็นสุขอย่างนี้จิตเป็นสังขารุเปกขาญาณ เพราะว่าขณะที่ป่วยจิตจะไม่คล้องในกิเลสทั้งสามและทั้งสี่ ขณะที่ป่วยหนักหนึ่งราคะความรักจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น สองโลภะความโลภความอยากรวยจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น แล้วก็สามโทสะความโกรธจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น แล้วก็สี่โมหะความหลงจะไม่มีความรู้สึกในเวลานั้น เวลาที่จิตจ้างตั้งอยู่สังขารุเปกขาญาณ เวลานั้นจิตว่างจากกิเลสถ้ากำลังใจของเราต้องการคิดว่าถ้าตายเวลานี้ขอไปนิพพาน ถ้าตายเมื่อไรมันจะไปนิพพานเมื่อนั้น